สั่งของจาก Shopee นะครับ พัดลมไอเย็น Air Cooler นะครับ เดี๋ยวเปิดดูนะครับ มีโฟมมาให้นะครับ ดูหน้าตานะครับ สวยใช้ได้นะครับ มีแตกหักไหมนะครับ
โอ้
โอ้โห
ลำลำลำ
ดูสภาพนะครับ
อืม้
โอ สวยนะครับ สีฟ้านะครับ ฟ้าขาว ครับ
น่ารักมาก
เดี๋ยวลองเสียบไฟดูเลยนะครับ
มาก
ดูด้านข้างกันนะครับ อ่า หมุนหมุนหมุนของยี่ห้อนี้นะครับ โมลิง เดี๋ยวเปิดดูข้างในครับ
อ๋อ
มีใบรับประกัน มีคู่มือการใช้งานนะครับ
อ๋อ
ที่เราใช้เป็นประจำนะครับ
มีเอ้าน้ำยาเย็นนี่มี
มีขวดเจลให้หกขวดนะครับ
อ๋อต้องมาเติมน้ำเอง
แต่ไม่มีเจลนะครับ ขวดเติมน้ำแข็งนะครับ
นี่นี่นี่ นี่นี่
อ๋อมีมีเจลเย็นอยู่ข้างในด้วยนะครับ นี่นะครับ ถือว่าราคาคุ้มนะครับ ซื้อมาในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ มีโค้ดส่วนลดสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของแถมนะครับ มีล้อล้อจะแยกมาให้นะครับ เดี๋ยวคงไปใส่เองนะครับ เออสภาพไม่มีแตกหักนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ ว่าจะใช้งานได้ไหม จะเย็นดีไหมนะครับ ดูนะครับ speed หนึ่งนะครับ อ่า speed หนึ่งนะครับ เย็นดีนะครับ ลอง speed สองนะครับ อ่า เห็นไหมครับ speed สามนะครับ speed สามก็แรงขึ้นนะครับ
สามสี่ห้า
ความแรงก็ใช้ได้นะครับ เอาเลย ลองบานสวิงนะครับ อ่า สวิงแล้วนะครับ อ่าครับ ซื้อมาใช้นะครับหน้าร้อนนะครับ หน้าตาสวยงามใช้ได้ คุ้มค่าสมราคานะครับ เปิดน้ำ เปิดยังไม่ได้ใส่น้ำนะครับตอนนี้ ความสูงประมาณแปดสิบเซนนะครับ สวยครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับไม่ได้อวยนะครับ ดีก็ว่าดีนะครับ คุณภาพก็พลาสติกก็พอใช้ได้นะครับไม่กองแกงนะครับ มาดูวิธีการ ใช้งานนะครับ ดูลักษณะของเครื่องนะครับก่อนอื่นดูลักษณะของเครื่องดูก่อนนะครับ ครับ ดูนะครับ ข้างหลังนะครับ ยี่ห้อ Moving นะครับ ข้างหลังนี้จะไม่มี จุดที่จะเอาแผ่นกรองออกมาทำความสะอาดนะครับ รังผึ้งนะครับ แต่ต้องไขน็อตนะครับ สามตัวนะครับ แล้วก็ถึงจะยกรังผึ้งออกนะครับ อันนี้มีที่เก็บ เก็บสายให้นะครับนี่นะครับ ถือว่าออกแบบมา ดีนะครับ ดูด้านข้างก็มีรังผึ้งนะครับทั้งสองข้างนะครับ มาดูด้านหน้านะครับ คือออกแบบมาแล้วแต่นะครับอันนี้ของจีนก็ประมาณนี้นะครับยี่ห้อนี้ ราคาประมาณนี้นะครับ มาดูวิธีใช้เลยนะครับ วิธีใช้งานนะครับนี่นะครับ มี L มี M มี High นะครับ เป็นลูกบิดหมุนรอบตัวนะครับนี่คือ speed หนึ่งนะครับ ครับ speed หนึ่งนี่ ก็แรงนะครับ มอเตอร์นะครับ นี่คือ speed สองนะครับ ฟังเสียงเอานะครับแรงนะครับ นี่คือ speed สามนะครับวิธีใช้งานง่ายๆนะครับ นี่คือปุ่ม on off swing นะครับ กดนี้บานสวิงข้างในก็จะส่ายนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ปุ่มที่สามนะครับ คือปุ่มคูลนะครับ ความเย็นนะครับ ถ้ากดปุ่มนี้ปุ๊บ ปั๊มน้ำก็จะทำงานนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับ น้ำก็จะ โดนดูดขึ้นมาข้างบนนะครับ แล้วก็ไหลลงมาตามช่องนี้ครับ ตามช่องเป็นรูๆนี้ครับ แล้วก็ ไหลไปลงรังผึ้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ การใช้งาน แต่เสียอย่างเดียวนะครับ เวลาจะทำความสะอาดรังผึ้งนะครับ ก็ต้องขันน็อตสามตัวนะครับ แล้วก็ยกหัวออกนะครับ ไม่เหมือนรุ่นที่เขามีมาตรฐานนะครับ อย่าง ฮาตาริอย่างนี้นะครับ สามารถถอดรังผึ้งได้เลยนะครับ ไม่ต้องขันน็อตอะไรนะครับ ปลดแค่สลักนะครับ คือ ความดีของมันคือราคาถูกสีสันสวยงามนะครับ แล้วแต่ใครจะชอบนะครับ หาซื้อได้ตาม Shopee Lazada นะครับ ยี่ห้อนี้ การใช้งานคร่าวๆก็แค่นี้นะครับ หวังว่าท่านผู้ชมจะได้ ตัดสินใจซื้อหาซื้อมาใช้ใน หน้าร้อนหรือไว้ใช้ในห้องนะครับ ตัวนี้ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ สามสิบลิตรนะครับ ข้อดีข้อด้อยข้อเสียก็ประมาณนี้นะครับ ตัดสินใจเอาเองนะครับ เพราะว่าช่างต๋องพาซ่อม ไม่มีเอี่ยวไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีโฆษณานะครับ ซื้อมาใช้เอง แล้วแต่พิจารณาครับ ถ้าอยากได้ราคาถูกก็ต้อง ซื้อช่วง flash sale นะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่างต๋องพาซ่อมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ